ค่ะถือว่าเป็นที่นี่ น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์สระกำแพงใหญ่นะคะ ที่มีการตั้งให้เราได้ชมวัตถุนะคะที่ปรักหักพังลงมาจากตัวองค์ปราสาทสระกำแพงใหญ่นะคะ ซึ่ง มีทั้งส่วนยอดนะคะของ ปราสาทนะคะ แล้วก็ดอกบัวที่ตั้งอยู่บนปราสาทเนาะแล้วก็ชิ้นส่วนสำคัญนะคะที่ตั้งอยู่บนปราสาทอย่างเช่นอาบาราลีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นชิ้นส่วน พระพุทธรูปประทับนั่งนะคะบาลารีนะคะ ลูกมะหัว ปราสาทสระกำแพงใหญ่เนี่ยเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นเนื่องในศาสนาฮินดูนะคะจากการขุดแต่งของกรมศิลปากรนะคะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเนาะพบประติมากรสำริดขนาดใหญ่นะคะท่านศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุพัฒน์อัครดิศกุลนะคะให้ความเห็นว่าเป็นรูปของนันทิเกศวรนะคะหรือนันทิ สวระนะคะศิลปะของแบบบาปวนตอนปลายนับเป็นประติมากรรมชิ้นเอกชิ้นหนึ่งที่พบในประเทศไทยปัจจุบันจัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะพิมายจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปเนาะจะตามไปนะคะนอกจากนี้ยังพบจารึกที่ซุ้มประตูทางทิศตะวันออกนะคะข้อความในจารึกกล่าวถึงการซื้อที่ดินถวายแด่เจ้านายผู้ล่วงลับคือ กามราเตงขจัดศรีพฤกเทศวรนะคะแม้ในจารึกจะปรากฏปีมหาศักราชเก้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งตรงกับพุทธศักราชนะคะหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้าแต่ไม่อาจระบุได้ว่าเป็นปีที่สร้างปราสาทหลังนี้อย่างไรก็ตามจากการศึกษาด้านศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมเนี่ยนะคะสามารถกำหนดอายุปราสาทสระกำแพงใหญ่อยู่ในราวพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดนั่นเองนะคะ ซึ่ง การดำเนินงานกรมศิลปากรดำเนินการขุดแต่งนะคะ ค้ำยันปราสาทในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็ดำเนินการบูรณะปราสาทในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนาะ ซึ่งประกาศขึ้นทะเบียนนะคะ ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่สิบสอง ตอนที่ เจ็ดสิบห้า หน้า สามพันหกร้อยแปดสิบ ในวันที่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ ประกาศกำหนดเขตที่ดินโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ เก้าสิบเก้า ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ พื้นที่ทั้งหมดของปราสาทเนี่ยนะคะ มีพื้นที่ หก ไร่กับอีก สาม งานนั่นเองเนาะ ค่ะ ในสมัยนั้นคงจะสวยงามมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมคงจะสวยงามมากเลย